สวัสดีทุกท่านนะคะที่เราฟังเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่ค่ะสำหรับ episode นี้เรามาต่อกันอีก2ตอนนะคะเริ่มจากตอน 193 ท่านเป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านมาหาข้าเพราะแกนอสูรระดับ5ทั้งสองอันหรือ เสียงของเจี้ยนเฉินนั้นดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณ เฮ้อแกนอสูรระดับ5มันมีค่ามากจริงๆนั่นแหละข้ายังคงไม่สนใจมันหวูหยุนข้าต้องการทักษะการต่อสู้ของเจ้า มอบมันให้กับข้าและข้าจะไม่ตามรังควานเจ้าอีกต่อไปชายชราตอบกลับมาจากด้านหลังของเขาเสียงของเขายังคงได้ยินอย่างชัดเจนเพียงแค่สองลมหายใจชายชราที่อยู่ด้านหลังห่างจากเจี้ยนเฉิน5กิโลเมตรก็ย่นระยะทางลงมาเหลือ4กิโลเมตรเมื่อเห็นว่าชายชรานั่นรวดเร็วแค่ไหนใบหน้าของเจี้ยนเฉินนั้นก็เริ่มที่จะเคร่งเครียดมากยิ่งขึ้นขณะที่เขาลังเลเขากระโดดลงจากพาหนะแล้วก็เริ่มหนีแม้ว่าสิ่งนี้จะใช้พลังของเขาแต่เขาก็เร็วขึ้นมากกว่าเดิมการขี่สัตว์อสูรนั้นยังช้ากว่าการวิ่งด้วยตัวเองมากถ้าเขายังคงขี่สัตว์อสูรชายชราคนนี้จะตามเขาทันในที่สุดเจียนเฉินยังคงวิ่งต่อไปอย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะรู้สึกแสบบาดแผลที่หลังของเขา เขาก็ยังคงวิ่งต่อไปหัวใจของเขานั้นเต้นกระหน่ำกล้ามเนื้อของเขาก็กระตุกอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขานั้นซีดจางลงบนหน้าผากของเขานั้นเริ่มมีเหงื่อไหลอาบหากมันเป็นบาดแผลถากๆที่ด้านหลังของเขาเจียนเฉินนั้นจะไม่รู้สึกเจ็บมากเท่าใดหรอกทันใดนั้นเองตอนนี้ร่างกายของเขานั้นกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบาดแผลของเขาจึงฉีกขาดอย่างรุนแรงแล้วก็ส่งความเจ็บปวดออกมาอย่างต่อเนื่องเจียนเฉินนั้นไม่อาจทำอะไรได้ความรู้สึกเจ็บปวดที่อยู่ด้านหลังยังส่งมาเรื่อยๆขณะที่เขานั้นยังคงวิ่งตรงไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ต่อสู้กับชายชราผู้นี้แต่เขานั้นก็มีความรู้สึกว่าชายผู้นี้เป็นอันตรายอย่างที่ไม่รู้สึกมาก่อนชายชราที่อยู่ด้านหลังของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าทุกคนก่อนหน้านี้แน่นอนเมื่อเห็นเจียนเฉินนั้นวิ่งเร็วขึ้นชายชราก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะหวูหยุนเจ้ากำลังเสียแรงเปล่าเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกด้วยเหตุนี้ชายชราก็จึงเริ่มเร่งความเร็วขึ้นแล้วก็เหาะเข้ามาใกล้เจียนเฉินเรื่อยๆ4กิโลเมตร3กิโลเมตร2กิโลเมตรชายชราคนนั้นรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อในเวลาสั้นๆเขาได้ลดระยะทางจาก5กิโลเมตรเหลือเพียง1กิโลเมตรแม้ว่าเจียนเฉินนั้นจะวิ่งเร็วแค่ไหนมันก็ยังไม่พอที่เขาจะสลัดชายชราทิ้งไปได้ ด้วยความที่พลังเซียนได้ถูกใช้ออกไปมาก ขณะหลบหนีพลังของเขาจึงมีน้อยอย่างยิ่ง ในที่สุดชายชราก็อยู่ห่างจากเขาไม่ถึง500เมตร สุดท้ายเจี้ยนเฉินก็หยุดลงแล้วก็หันไปเผชิญหน้ากับชายชรา เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินนั้นหยุด ชายชราก็ลดความเร็วลง แล้วก็หยุดห่างออกไป 20 เมตร ใบหน้าของเขานั้นยังคงยิ้มอยู่ แต่ดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและประหลาดใจเมื่อมองมาที่เจี้ยนเฉิน หวูหยุนอาจจะไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงของเจ้า แต่นั่นก็ไม่สำคัญสำหรับข้า อย่างไรก็ตามการที่สามารถฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ 30 คนได้ ด้วยความแข็งแกร่งในขอบเขตเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสุดยอด ทำให้ข้าแปลกใจจริงๆ ชายชรายิ้มเล็กน้อย เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่สดใสของชายชรา เจียนเฉินก็ขมวดคิ้ว น้ำเสียงของเขาฟังดูคุ้นหู แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเคยได้ยินมาจากที่ไหน จากนั้นครู่เดียวเขาก็คิดออก เจียนเฉินจำคนผู้นี้ได้ เขาพูดเสียงต่ำออกมาว่า ผู้อาวุโส ถ้าข้าเดาไม่ผิด ท่านนั้นมาจากตระกูลฮาริโต้ของเมืองลูช เจียนเฉินนั้นมีความประทับใจอย่างลึกซึ้งกับตระกูลฮาริโต้ เนื่องจากเป็นหนึ่งใน10อันดับแรกของตระกูลที่ปรากฏในโรงประมูลฟีนิกซ์สวรรค์ ตระกูลฮาริโต้เป็นตระกูลที่ซื้อร่างสัตว์อสูรระดับ5ตัวแรก โดยที่ไม่มีใครเข้ามาแย่ง ท้ายที่สุดตระกูลฮาริโต้ก็จ่ายเพียงแค่ 10,000 เหรียญม่วงสำหรับซากอสูร จากเวลานั้นเจียนเฉินก็รู้อย่างแน่ชัดว่าตระกูลฮาริโต้นั้นมีพลังที่น่าสะพรึงกลัว อย่างน้อยๆตระกูลอื่นๆก็ยังคงต้องหลบเมื่อเจอตระกูลฮาริโต ชายชรานั้นพยักหน้าถูกต้อง ตาเฒ่าคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลฮาริโต หวูหยุน ข้าแค่ต้องการทักษะการต่อสู้ที่เจ้ามี แกนอสูรระดับ5ทั้งสองอันนั่นข้าไม่สนใจหรอก มองเข้าไปในตาของเจี้ยนเฉิน ชายชราก็เค้นเสียงว่าหวูหยุน เจ้าควรมอบทักษะการต่อสู้ ตาเฒ่าอย่างข้านั้นไม่ใช่คนที่เจ้านั้นจะจัดการได้ง่ายๆ เหมือนกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษพวกนั้น ข้าคือเซียนปัตตภี เจ้าไม่มีหวังที่จะหลบหนีไปจากข้าได้ด้วยความแข็งแกร่ง แค่เซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสุดยอด เซียนปัตตภีงั้นหรือ เมื่อเจี้ยนเฉินได้ยินเขาก็อ้าปากค้าง แม้ว่าเขาจะคาดเดาความแข็งแกร่งของชายชราไว้แล้วว่าน่าจะเป็นเซียนปัตตภีก่อนหน้านี้ แต่นั่นก็เพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น ตอนนี้ชายตรงหน้าเขาเป็นเซียนปัตตภีจริงๆ เจียนเฉินนั้นสูดลมหายใจอีกครั้งก่อนที่จะทำให้ใจนั้นสงบ ผู้อาวุโส ถ้าข้าบอกท่านว่าข้านั้นไม่มีทักษะการต่อสู้ ท่านจะเชื่อข้าหรือไม่ล่ะ ทันใดนั้น รอยยิ้มของชายชราก็แข็งค้าง ดวงตาของเขานั้นเย็นชา และจิตสังหารก็แผ่ออกมาน้อยๆ หวูหยุน ความอดทนของข้าน่ะมีขีดจำกัด ข้าไม่มีเวลาโต้เถียงกับเจ้านานนัก ดังนั้นรีบส่งมอบทักษะการต่อสู้มาให้ข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะบังคับเอาออกมาเอง เขาเงียบอยู่เพียงชั่วครู่ขณะที่มีรอยยิ้มที่เย็นชากระตุกน้อยๆบนใบหน้าของเขา ถ้าเจ้าไม่มีทักษะการต่อสู้ มันก็ไม่ต่างกันมาก เจ้าต้องไปกับข้าไปยังตระกูลฮาริโตแล้วก็เขียนมันออกมาให้ข้า เจ้าจะต้องเขียนสิ่งที่เกี่ยวกับวิธีที่เจ้าใช้ในการควบคุมอาวุธเซียนให้ลอยไปลอยมากลางอากาศได้ เมื่อได้ยินชายชราพูดเช่นนั้น หัวใจเจียนเฉินก็เต้นแรง มันไม่มีทางที่จะประนีประนอมกัน เว้นแต่ว่าเขาจะส่งมอบทักษะการต่อสู้ให้กับเขา ชายชราผู้เป็นเซียนปัตตภีผู้นี้ก็จะไม่ยอมให้เขาออกจากบริเวณนี้ เช่นนั้นก็เหลือเพียงการต่อสู้เสี่ยงตาย นี่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เขานั้นจะเอาชีวิตรอดไปได้ ในใจเจียนเฉินก็รู้ว่า แม้ว่าชายชราคนนี้ต้องการฆ่าเขา เขาก็ไม่กล้าที่จะลองทำแบบนั้น แน่นอนก่อนที่เขานั้นจะได้รับทักษะการต่อสู้ นี่ก็ทำให้เจียนเฉินนั้นรู้สึกหมดหนทางอย่างแท้จริง เขาไม่มีทักษะการต่อสู้ใดๆ คนอื่นๆนั้นเข้าใจว่าบัญญัติกระบี่นภาเป็นทักษะการต่อสู้ เมื่อต้องตัดสินใจเจียนเฉินนั้นก็ไม่มีความลังเลอีกต่อไป ขาของเขานั้นยันพื้นแล้วก็เหาะถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นการกระทำของเจียนเฉิน ชายชราก็ทำท่าดูถูกเหยียดหยาม ในขณะที่เขาบินไปยังทิศทางที่เจียนเฉินนั้นถอย และยื่นมือออกมาเพื่อเตรียมที่จะคว้าคอของเจียนเฉิน กระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นในมือของเจียนเฉิน ต่อหน้าเซียนปัตตภีเขาไม่อาจถอยหลังได้ เขาจะต้องใช้ไพ่ลับจิตวิญญาณกระบี่ กระบี่วายุโปรยกลายเป็นประกายแสงสีเงิน มีเสียงแหวกอากาศดังออกมาขณะที่มันนั้นพุ่งเข้าหาเซียนปัตตภีตอนที่ 194 ฮึเช่นที่ข้าพูดไป ชายชราผู้นี้ไม่ได้จัดการได้ง่ายเหมือนกับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เมื่อเห็นกระบี่วายุโปยบินเข้ามาหาเขา ชายชราก็เค้นเสียงเย็น เขาโบกมือของเขาแล้วก็พุ่งไปยังเจี้ยนเฉิน ปัง ฝ่ามือของชายชราตบไปที่กระบี่อย่างแรงทำให้มันพุ่งตั้งฉากจนตกที่พื้นห่างออกไป10 เมตร ในขณะเดียวกันใบหน้าของชายชราก็มีอาการตกตะลึง เมื่อมองไปที่ฝ่ามือของเขา และเห็นแผลที่กระบี่วายุโปยนั้นบาดฝ่ามือของเขาจนเลือดไหลออกมา เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บที่ฝ่ามือ ชายชราก็เริ่มมีความสนใจและมองอย่างไม่อยากเชื่อ เขานั้นสูดหายใจลึกๆอีกครั้งหนึ่ง เขามองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความอยากรู้อยากเห็นอีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร กระบี่วายุโปยก็ถูกปัดออกไป แล้วก็ได้บินกลับมาหาชายชราอีกครั้งด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ใบหน้าของชายชราเปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาโยกหลบออกไปที่ด้านข้าง ห่างออกไป3 เมตร กระบี่วายุโปยได้แทงทะลุยังจุดที่เขานั้นอยู่ก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นกระบี่วายุโปยก็วกกลับมายังชายชราทันทีแล้วก็บินไปยังจุดที่ชายชราอยู่ ชายชรานั้นยกมือแล้วก็โคจรพลังเซียน ฉับพลันก็มีค้อนปรากฏขึ้นมาในพริบตา ค้อนเหล็กไม่เล็กไม่ใหญ่ มันมีขนาดเท่ากับหน้าอกของผู้ใหญ่คนหนึ่ง มันถูกปกคลุมด้วยหนามแหลมสีน้ำเงินที่ยาวประมาณ2 ฟุตแล้วก็มีลวดลายแปลกๆ ชายชราเหวี่ยงค้อนของเขาแล้วก็ทุบมันไปที่กระบี่วายุโปย ติ้ง ค้อนเหล็กทุบลงไปที่กระบี่วายุโปยอย่างแรง ส่งผลให้กระบี่ปลิวกระเด็นออกไป พร้อมกับเสียงที่ดังสนั่น ในเวลาเดียวกันเลือดลมของเจี้ยนเฉินตีกลับขึ้นมาถึงลำคอของเขา ใบหน้าของเขานั้นซีดเซียวราวกับแผ่นกระดาษ หวูหยุน ข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง มอบทักษะการต่อสู้มา ครั้งต่อไปที่เจ้าสู้กับข้า ข้าจะไม่ยั้งมืออีกแล้ว ชายชรามองไปที่เจี้ยนเฉินอย่างหนักแน่นขณะที่เขาพูด ในความเป็นจริง ชายชราก็ไม่แน่ใจว่าทักษะต่อสู้นั้นอยู่กับเจี้ยนเฉินหรือไม่ ดังนั้นตอนแรกเขาก็ไม่กล้าพยายามฆ่าเจี้ยนเฉิน เพราะเขารู้ว่าตราบใดที่เจี้ยนเฉินยังมีชีวิตอยู่ และไม่ยอมมอบทักษะให้กับเขา เขายังคงสามารถบีบบังคับให้เขากลับไปที่ตระกูลของเขาได้ และบังคับให้เขาเขียนมันออกมา แต่ถ้าเขาฆ่าเจี้ยนเฉินเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้รับทักษะการต่อสู้นี้ เจียนเฉินหันกลับมามองแล้วก็กัดปากด้วยความโกรธก่อนที่จะพูด ตระกูลฮาริโต้ข้าขอจดจำชื่อนี้เอาไว้ เจ้ากล้าที่จะแจ้งชื่อของเจ้ากับข้าหรือไม่ ชายชราที่มีใบหน้าเยาะเย้ยกับคำพูดของเจียนเฉิน ฮะ เจ้ายังต้องการแก้แค้นอีกหรือ สำหรับคนที่ยังไม่บรรลุเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ยังคงต้องการแก้แค้นตระกูลฮาริโต้ของข้า เจ้านี่มันช่างโง่เง่านัก หากต้องการที่จะรู้ชื่อข้าได้จำเอาไว้ให้ดี ตาเฒ่าคนนี้ชื่อยานไข่เชอ ยานไข่เชอข้าจะจำไว้ เจียนเฉินถ่มน้ำลายหลังจากที่เขาพูดจบ กระบี่วายุโปยก็บินกลับไปหาชายชราอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเจียนเฉินนั้นไม่มีท่าทีที่จะส่งมอบทักษะการต่อสู้ ตาของชายชราก็กลายเป็นเย็นเยียบ ในที่สุดเขาก็ไม่อาจจะอดทนได้อีกต่อไป ค้อนในมือของเขาระเบิดพลังเซียน สีน้ำเงินขณะที่เขานั้นใช้ค้อนทุบไปที่กระบี่วายุโปย กระบี่วายุโปยก็ถูกค้อนเหล็กทุบอีกครั้งและวิถีก็เบี่ยงออกไป กระบี่วายุโปยก็เปรียบดังอสรพิษ มันหลีกเลี่ยงค้อนเหล็กแล้วก็พุ่งไปที่ลำคอของชายชรา ในเวลาเดียวกันเจียนเฉินก็บินไปข้างหน้าราวกับลูกกระสุนที่ถูกยิง ขณะที่เขาวิ่งหนี ฮึ มันก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดี ชายชราเยาะเย้ยขณะที่เขารั้งค้อนกลับมาเพื่อป้องกันกระบี่วายุโปย เขาทะยานออกไปครึ่งเมตรเพื่อหลบหลีก ในช่วงเวลาสั้นๆ เจียนเฉินก็หนีออกไปได้ห่าง 50 เมตร ก่อนที่เขานั้นจะเรียกกระบี่วายุโปยกลับมาที่มือของเขา เมื่อเห็นเจียนเฉินหนีห่างออกไป 50 เมตร ดวงตาของชายชราก็มีจิตสังหารลอยออกมา เซียนผู้เชี่ยวชาญไม่มีอะไรมากไปกว่ามดที่อ่อนแอ เมื่อเทียบกับเซียนปัตตภี เขาไม่อาจอยู่ในสายตา เมื่อเห็นว่ามดตัวนั้นกำลังวิ่งหนีคนอย่างเขา มันเป็นเหมือนความอัปยศอย่างหนึ่งที่แท้จริง เมื่อข้าจับเจ้าได้ เจ้าจะร้องขอความตาย ชายชรากู่ร้องออกมาขณะที่บินไล่เจียนเฉินไป ความเร็วของเซียนปัตตภีนั้นเร็วกว่าเจียนเฉินมาก ในเวลาสั้นๆ 50 เมตรก็ถูกล่นลงเหลือ 20 เมตร จากนั้นเจียนเฉินก็เหวี่ยงกระบี่วายุโปยในมือของเขาไปหาชายชราด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง เมื่อนึกถึงการโจมตีของเจียนเฉิน ชายชราที่มีความแข็งแกร่งของเซียนปัตตภี แต่เขาก็ยังไม่กล้ามองข้าม ร่างกายของเขาหลบหนีไปด้านข้าง แต่เพราะการทำเช่นนี้ทำให้ความเร็วของเขานั้นช้าลงไปในเวลาสั้นๆ กระบี่วายุโปยนั้นกลับวกกลับกลางอากาศและก็พุ่งเข้าใส่ชายชราอีกครั้ง ชายชรานั้นมองอย่างโกรธในตอนนี้ค้อนเหล็กในมือของเขานั้นทุบออกมาด้วยพลังเซียนเต็มที่ ขณะที่เขาทุบค้อนเหล็ก เขาก็หวังว่าจะทำลายกระบี่วายุโปย กระบี่วายุโปยนั้นเบี่ยงเส้นทางไปอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการทุบของชายชรา ปัง ความแข็งแกร่งของชายชราที่ระเบิดออกมานั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขานั้นไม่สามารถจะลังค้อนกลับมาได้ อาวุธก็จึงปะทะกับพื้นดินอย่างแรง พลังเสียนที่อยู่ในมือของเขาระเบิดพื้นดินจนทำให้เกิดหลุมกว้างกว่า2 เมตรทันที เจียนเฉินเรียกกระบี่วายุโปยกลับ และยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเจียนเฉินก็ยังคงทำแบบเดิมๆ ในขณะที่เขาหนีไปข้างหน้าเขาก็จะควบคุมกระบี่ของเขาเพื่อถ่วงเวลาชายชรา สิ่งเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม บนภูเขาลูกใหญ่ แต่สุดท้ายเจียนเฉินก็ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องหยุดนับตั้งแต่ที่เขานั้นมาถึงหน้าผา หลังจากที่เขาพุ่งเข้าไปในป่าเพื่อหลบหนีพร้อมกับใช้พลังวิญญาณของเขาควบคุมกระบี่เพื่อทวงความเร็วของชายชรา เจียนเฉินในตอนนี้ได้หมดแรงลงแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะความตั้งใจที่แรงกล้าของเขาที่คอยผลักดันเขามาจนถึงตอนนี้ เขาอาจจะล้มลงกับพื้นนานแล้ว ท้ายที่สุดการควบคุมกระบี่ก็คือพลังวิญญาณอย่างมาก ตอนนี้เสื้อผ้าของเจียนเฉินนั้นเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ และหลังของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด เจียนเฉินรู้สึกวิงเวียนอย่างมาก ราวกับว่าเขานั้นไม่ได้นอนมาทั้งอาทิตย์ เวลานี้เขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการนอน บัดซบ นี่มันหน้าผา บังคับให้ตัวเองหยุด เจียนเฉินมองไปที่หน้าผาด้วยหัวใจที่เต้นรัว สายตาของเขานั้นดูสิ้นหวังมากในตอนนี้ เขาไม่กลัวตาย แต่ว่าเขาไม่ต้องการตายแบบนี้ นอกจากนี้ในโลกนี้ยังมีมารดาที่เขารักและมีพี่ๆที่คอยดูแลเอาใจใส่เขา เช่นเจียงหยางหูและเจียงหยางหมิงเย่ น่าอดสูจริงๆ เจ้าควรตายได้แล้ว ในเวลานั้นเองเสียงคำรามราวกับฟ้าร้องก็ดังออกมาจากเบื้องหลังของเขา เจียนเฉินมองเห็นชายชราที่กำลังพุ่งเข้ามากับค้อน และมันก็กำลังจะโดนหลังของเขาแล้ว ตั้งแต่ที่เจียนเฉินนั้นหมดแรง เขาก็ไม่มีแรงพอที่จะหลบการโจมตีของชายชรา สุดท้ายเขาก็ถูกส่งกระเด็นไปทางหน้าผา เมื่อเจียนเฉินนั้นหายลับสายตาไป ใบหน้าของชายชราก็ว่างเปล่า ความโกรธในหัวใจของเขาก็จางหายไปทันที ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นหน้าผาสูงเบื้องหน้าของเขา นี่มันหน้าผางั้นหรือข้าทำให้เขาตกหน้าผา มันจบแล้ว มันจบแล้ว ข้าทักษะการต่อสู้ของข้า เมื่อมองไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้า ชายชราก็รู้สึกปวดใจ จบตอนที่ 194 แล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับวันได้ใหม่ในตอนที่ 195 ใน episode ถัดไปค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ วันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ